สวัสดีครับพี่น้อง นี่ชาติชาย พาลุยจะมาตัดหญ้าคะน้าครับผมนะ มันเมื่อเช้าไปหาเห็ดมาครับพี่น้องวันนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับตัดหญ้าเนาะ มานาทองไหลทองนาครับผม วิถีชีวิตบ้านๆเนาะ ชาวบ้านนะชาวนาบ้านนอกเรานะครับเนาะครับมาดูครับผม ครับผม ครับพี่น้องมาดูขันต่อไปครับผม โอเคครับผม น้อง คุยหนูครับคุยหนู เนาะ นี่พี่น้องดูละ หนูบาดผมเนาะหนูนาครับผม เดี๋ยวจะหาบ่วงมาใส่พี่น้อง เนาะ เราให้เธอหลังพี่น้องเดี๋ยวจะเอาบ่วงมาใส่เนาะ นี่คุยหนูครับผม ทางครับผม เป็นไงพี่น้องเขาเนาะ เขาเป็นไงครับผม จะได้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวตัดหญ้าคะน้าก่อนนะครับแล้วกันเนาะแล้วฝนจะตกเนาะ โอเคครับผม พี่น้อง มันเบิดแล้ว อู้หมูใส่ จอดอยู่นี่ครับ เนาะ มันเบิดแล้ว เขาดูหนังครับผม ตามไปถึงขันนี่เลยนะนกปากหางครับผม นั่นแหละตัวมัน ลองเห็นไหม ซูมดูนะครับ นั่งโคมูเลย นกปากหางครับกินหอยเชอรี่ครับผม เนาะอู้หมูมัน หลายอยู่ครับ ยิงหอยเชอรี่จะได้หมดเนาะ เราเดินไปใส่น้ำมันครับผมเขาน้ำผม พาดูเขาดูน้ำผมเลยครับ ภาคเหนือจะคู่ คุยหนูอย่างไรพี่น้องเลย โอ้ย ต้องหาไอ้บ่วงมาใส่แล้วผมว่า เนาะ เราถ้ามีเวลาพี่น้องเราจะ มาทำคลิปให้พี่น้องดูเนาะ คลิปใส่บ่วงครับผม คันนี้ก็ มีคุยมันพี่น้องให้คุยเนาะ ตรงนี้แหละคุยมัน เต็มเลย น้ำรัวกันหลายพี่น้องเอ้ย เนาะ เข้าน้ำเรา ก็จะได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย เนาะ พามาดูไหลดูนาครับผมโอ้เข่าออกแล้วพี่น้อง ออกร่วงกันนี่ มาทุ่มดูครับผม เห็นไหมครับ นี่ร่วงเข่า อ่า ออกร่วงแล้ว เนาะ ออกร่วงแล้วครับผม โอ้ เขาเริ่มพูดแล้วพี่โอ้นี่ออกเลยพี่น้องนี่ลืมไปผมก็ลืมดูเนาะมัวแต่ตัดหญ้า แล้วถ่ายดูนี่พี่น้องพี่น้อง ทองแล้วทองแล้วผุแล้ว นี่ครับผม เห็นไหมพี่น้อง ออกร่วงนะครับผม นี่ร่วงหนึ่ง โอ้ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับผม ข้าวออกรวงแล้ว อ่ะพี่น้อง เดินไปหาโมอไซค์ก่อนเนาะ เติมน้ำมันเลยครับผม พักจะขู่อ่ะ โอเคครับผม